ผลลัพธ์มันออกมาโป๊กว่าเดิมอีกไหม
กูก็ไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันปะ
แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วไงมิลิน นอกจากเฟย์เสียหายแล้วอะ มันกลายเป็นภาพของเราเสียหายไปด้วยนะเว้ย
ตอนนี้ก็เย็นละ แกยังทำยอดไม่ได้ งั้นก็ตามที่ตกลงกันไว้ น้องๆทุกคนไปเปลี่ยนชุด เราจะขายคอนเซปต์เดิม เพิ่มเติมคือแกไม่ลิน แกไม่ต้องกลับมาที่นี่ ถ้าฉันเป็นแกนะ ถ้าฉันหามาขอโทษน้องเขาสักหน่อยที่ทำให้เพื่อนเสียหายขนาดนี้
คือ พี่
ผมว่าเรื่องเนี้ย
หลิวไม่คิดว่าพี่มิลินต้องขอโทษพวกเรานะคะ ถ้าพี่จะบอกว่าคนต้นคิดคือคนผิด ก็ไม่ใช่พี่มิลินค่ะ หลิวเป็นคนคิดเรื่องทั้งหมดนี้เอง พี่มิลินแค่สนับสนุนหลิว
เธอเองเหรอ ที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเนี่ย แต่ก็พอเข้าใจได้นะ คงอิจฉาคนนี้สวยกว่า ได้รับการดูแลที่ดีกว่า ก็เลยอยากแกล้งเพื่อนอย่างนี้ปะ
เปล่าค่ะ หลิวทำเพราะหลิวแค่ไม่ชอบสิ่งที่พี่ทำกับพวกเรา พี่ให้พวกเราแต่งตัวโป๊แล้วบอกว่ามันขายได้ พี่เห็นพวกเราเป็นอะไรเหรอคะ
มันจะคิดมากกันทำไมวะ มันก็แค่ของที่เขาทำมากูปี ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออมันจะเป็นปัญหาของมึงได้ไงอะ มึงไม่ต้องมาถอดเสื้อคนอื่นเขาดูสักหน่อย แต่พวกนี้มันเป็นปัญหาของพวกกูปะวะ และทุกปีน้องมันก็บ่นพวกมึงก็ไม่เคยจะฟัง
มึงเงียบไปเลยดีกว่าดา ที่มึงออกมาพูดเนี่ย เพราะมึงเห็นคนอื่นแต่งตัวสวยกว่ามึงใช่ปะ แต่มึงคงทำไม่ได้ดิเพราะว่ามึงมันอ้วนไง
เฮ้ย
กูอ้วนแล้วไงวะกูไปขอข้าวมึงกินหรือไง วันๆแต่แขวะคนอื่นแล้วบอกว่าล้อเล่น พวกมึงดีมากมั้งวิจารณ์กูแล้วก็ไปให้คะแนนน้องๆเขาเนี่ย
พวกมึงอยากให้กูให้คะแนนมึงบ้างปะ กูจะได้พูดได้บ้างว่าเฮ้ยล้อเล่นดิวะขำๆ
เอาเฮ้ย
อีมิลิน
ทำไม ทีตอนพวกกูมึงบอกว่าขำๆดิวะพอตัวเองโดนบ้างมึงรับไม่ได้หรอ
เท่าที่ฟังมาเนี่ย มันก็แปลกดีนะคะที่พี่เอาแต่คิดว่าที่พวกเราทำแบบนี้เพราะ พี่มิลินอิจฉาพี่ที่ได้เป็นคนจัดงาน พี่ดาอิจฉาคนอื่นที่ได้แต่งตัวสวยๆ ทั้งที่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย พี่ไม่เห็นเหรอคะว่า เวลามีปัญหาขึ้นมา ก็มีแค่พวกเราที่แก้ปัญหากันเอง
ใช่ค่ะ มีแต่พวกพี่อะคอยใส่ไฟพวกเรา
พวกมึงต้องการอะไรกันวะ กูแค่พยายามรักษารักของคณะปะ พวกมึงเห็นใจคณะกันบ้างดิ
คนที่พี่ต้องเห็นใจคือพวกเราค่ะ ไม่ใช่คณะ
หลิว จะเกินไปแล้วนะ
ผมว่าหลิวยังไม่ได้พูดอะไรผิดเลยนะครับ
จริงครับ ผมว่าดีละที่หลิวพูดอ่ะ ปีหน้าจะได้ไม่ต้องมีใครมาทำอะไรแบบนี้อีก
จริงครับพี่ ตอนแรกที่พี่บอกผมให้ดูงานไว้ทำปีหน้า จริงๆแล้วผมก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยครับ
ผมด้วยครับพี่ ผมก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันครับ
เฮ้ยใจเย็นกันดิวะ ไอ้เติร์ดน้องพูดขนาดนี้แล้วอะเธอเป็นเรื่องพี่ใจร้ายเลยวะเราก็ผิดจริงๆแหละ
อย่างกูว่าแถวนี้ตีนแม่งเยอะกว่าเราด้วย กูว่าจำยอมแม่งไปเถอะ
โอเคโอเค ทุกคนใจเย็นก่อนนะ พี่ไวเตยไม่เข้าใจแล้วแหละ แต่ไม่แค่ปากหนักไปหน่อย แล้วที่จริงเมื่อเช้าเราก็ทำยอดได้ไม่น้อยนะ ถ้าต่อไปเนี้ย เราทุกคนช่วยกันทำในแบบที่เราทุกคนโอเคอะก็น่าจะทำยอดได้ไม่ต่างจากปีที่แล้ว เพราะงั้น เรามาช่วยกันทำให้แลบบาร์กลับมาคึกคักนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ